Don't stay awake for too long. Don't go to bed.
ทุกคนวันนี้นะคะน้องก็มาพักที่โรงแรมเลอเมริเดียนป่าตองนะคะจำนวน3วัน2คืนนะคะ เดี๋ยวน้องจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศนะคะ กิจกรรมต่างๆมาให้มากที่สุดนะคะ ไปค่ะ
One, two, three, make it! One, two, three, make it! One, two, three, make it!
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารนะคะ วันนี้มีไก่สเต๊ะ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน ซีซ่าสลัด เดี๋ยวเราจะลงมาเล่นกิจกรรมกันข้างล่างแล้วก็ไปถ่ายรูป พร้อมแล้วไป ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่น้องเนี่ยจะได้พักที่โรงแรมเลอเมริเดียนนะคะ ก็ ไม่อยากกลับเลยรู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ แต่ว่า ในเรื่องราวดีๆก็น้องมักจะทำเรื่องแย่ๆให้ตัวเองเนี่ยเสียใจอยู่เสมอเลยเมื่อตอนบ่ายอะค่ะ ช่วงที่ถ่ายรูปที่สนามเทนนิสก็ ทำแว่นอันที่รักมากๆหักไปอะ ปวดใจมากๆเลยอะแล้วเราก็แบบ ทำใจไม่ได้ น่าทานมากๆข้าวเหนียวมะม่วง สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะมาพักที่เลอเมริเดียนป่าตองภูเก็ตนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้แขกไม่มากทำให้โรงแรมเนี่ยมีความเงียบสงบนะคะ ลองมากันนะคะ
You take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free. Oh, my sweet baby.